สำหรับคนที่มีปัญหาการตีค่อม ตีเฉือน ลองเช็ค 3 ตำแหน่งนี้ดูครับ ปัญหาการตีค่อมตีเฉือนนะครับเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่นักกอล์ฟมักจะพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับมาจากการที่เราพยายามจะใช้ร่างกาย upper body นะครับในการที่จะ เหวี่ยงออกมาให้แรง ขว้างลงมาให้ไกล ใช้แรงลงมาเข้ามาหาลูกใช่ไหมเพื่อที่จะสร้าง speed สร้างความเร็ว แต่มันอาจจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อนะครับ หรือว่า sequence ของร่างกายที่ผิดตำแหน่งไปหน่อย วันนี้เราไปดู 3 ตำแหน่งของร่างกายนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้เราเข้าใจอาการค่อมนะครับ แล้วก็สามารถนำความรู้นี้ไปฝึกซ้อมกันครับ ตำแหน่งที่1นะครับที่อยากให้เช็คกันนะครับก็คือตำแหน่งของหน้าอกด้านขวานะครับ ส่วนใหญ่นะครับคนที่มีอาการค่อมเนี่ย มักจะมีการ คว่ำหน้าอกด้านขวานะครับ ในช่วงที่เราเข้าปะทะลูกก็คือหน้าอกด้านขวาเนี่ยอาจจะมีการ หมุนที่เร็วเกินไป หมุนมาด้านหน้ามากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมี stick เนี่ย ผมก็จะลองทาบ stick ดูนะครับกับที่ หน้าอกเรานะครับ วางไว้ในตำแหน่งของหัวไหล่นะฮะพอเวลาที่เรา backswing ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าลำตัวของเราถูกเปิดออกใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่นะครับคนที่มีปัญหาอาการค่อมเนี่ยมักจะ มีการเคลื่อนหน้าอกขวา วิ่งเข้ามาหาลูก เราจะเห็นว่าตัว stick เนี่ยครับมันจะถูกปัด ออกไปด้านหน้าค่อนข้างเร็วนะฮะทำให้เราเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราจะแก้ค่อม เราก็จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ จากที่มันคว่ำมาอยู่ด้านหน้า ตัว stick นะครับถูกปัดมาอยู่ด้านหน้า ผมจะมีความรู้สึกว่าเวลาที่downswing เนี่ยไอตัว stick ตัวนี้นะครับมันจะต้องเดินทาง อยู่ด้านหลัง เดินทางช้าลงนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าอกขวาของผมตอนนี้ ยังไม่รีบเปิด หน้าอกขวาของผมจะรู้สึกว่าถูก ดึงเอาไว้อยู่ที่ด้านหลังของลูกกอล์ฟไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มปล่อยแขนแล้วก็หมุนตัวลงนะฮะ แบบฝึกการหมุนนะครับ ผมก็จะนำ stick 2อันนะครับ มาเสียบไว้ที่ หูกางเกงอีกแล้วนะครับ เสียบไว้เลยปึ๊บ นะครับปึ๊บทีเนี้ยเราจะให้ด้านขวานะครับ มีความ ยาวมากกว่านะครับ ปล่อยให้ stick เนี่ยอยู่ค่อนข้างไปทางขวา หน้าอกก็เหมือนกันครับ เอา stick นะครับมาพาดหน้าอกนะครับ ให้เผื่อด้านขวาเอาไว้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการหน้าอกขวาคว่ำเร็วเกินไปนะครับ ในช่วงที่เรา backswing เราเห็นไหมครับว่าตอนนี้ stick เราเดินทางไปพร้อม ๆ กันนะครับสะโพกก็จะเดินทางประมาณ 45 หน้าอกจะเดินทางประมาณ 90 ใช่ไหมครับ ในช่วงที่ลงนะครับ คนที่มีปัญหาการค่อมเนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้ตัว stick ด้านบนเนี่ย จะเดินทางมาก่อนด้านล่างถูกไหมครับ ตัว stick ด้านบนจะเดินทางปัดเข้ามาก่อนด้านล่าง ฉะนั้นตัว stick ด้านบนจะมีการเดินทางนำเสมอนะครับสำหรับคนที่ตีค่อม แต่คนที่ต้องการที่จะฝึกแก้ค่อมนะครับ เราอยากจะให้รู้สึกอย่างนี้ครับว่าเวลาเรา backswing ขึ้นไปนะครับ ช่วงที่ลงเนี่ย สะโพกมันเดินทางก่อนถูกไหมครับ หลังจากนี้หน้าอกเราจะดึงเอาไว้หน่อย อย่าเพิ่งรีบคว่ำมานะครับ ดึงเอาไว้หน่อยนะครับ และปล่อยให้ตัว stick นะครับ ด้านขวามันเข้ามา ชนกับไม้ ในช่วงที่เราเข้าปะทะพอดีนะครับ ลองดูใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้หน้าอกขวานะครับจากที่คว่ำมาด้านหน้า จะเปลี่ยนเป็นการเดินทางอยู่ด้านหลังที่นานขึ้น และเข้ามาปะทะ ในมุมที่แบนมากขึ้น หลังจากนั้นนะครับมาลองใช้จริงนะครับจินตนาการว่าเรามี stick เนี่ยอยู่ที่ หูกางเกงของเรานะครับแล้วก็มีอยู่ที่แนวหน้าอกใช่ไหมครับ backswing ขึ้นไปครับหน้าอกหมุน สะโพกถูกหมุนถูกไหมครับในช่วงที่ downswing ผมจะรู้สึกว่าสะโพกจะเดินทางก่อนแต่หน้าอกขวานะครับยังไม่รีบคว่ำมาเห็นไหมครับถ้าคว่ำมาจะเกิดการค่อมผมจะรู้สึกว่าหน้าอกขวาเดินทางลงมาจากด้าน ในจากด้านล่างนะครับและปล่อยให้ไม้เดินทางอยู่ด้านในของลำตัวนะครับจะเห็นว่าในลักษณะนี้ การเดินทางเข้ามาจากด้านหลังเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่านะครับ ตำแหน่งที่2ของร่างกายนะครับก็คือท่อนแขนด้านขวานะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนตัวตรงนะครับแล้วก็ชูแขนขึ้นมาด้านข้างลำตัวนะครับตั้งฉากในลักษณะนี้เราจะเห็นท่อนแขนด้านขวาของเราตั้งตรงใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าท่อนแขนขวาของเรามีการพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้อันนี้เราจะเรียกว่า internal นะครับถ้าเกิดว่าเราตั้งตรงนะครับเราเอียงไปด้านหลังในลักษณะนี้เราจะเรียกว่า external ทีนี้ท่อนแขนตรงนี้มีความสำคัญกับการตีค่อมยังไงนะครับส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราตีค่อมเนี่ยต่อให้ลำตัวเรารักษาไว้นะฮะแต่ท่อนแขนเนี่ยมีการ ขว้างมาด้านหน้าก็คือเป็นในลักษณะของ internal เนี่ยยังไงนะครับไม้เนี่ยก็จะถูกเขวี้ยงมาด้านหน้าอยู่ดี ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเข้าใจก็คือว่า ผมอยากจะให้มีความรู้สึกว่าช่วงที่เรา set up นะครับตั้งศอกขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ท่อนแขนของเรามีลักษณะ external ก็คือถูกผลักไปด้านหลังถูกไหมครับเราจะเห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ที่เราผลักท่อนแขนขวาไปด้านหลังเนี่ยไม้ของเราจะอยู่ด้านหลังตลอดเวลาใช่ไหมฮะในช่วง downswing นะครับผมต้องการจะให้ท่อนแขนขวาของเราเนี่ย มันมีลักษณะที่ถูกผลักอยู่ด้านหลังตลอด ทำมุม external ตลอดนะครับ ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับพร้อมกับหน้าอกที่ ปิดหมุนช้าลงหน่อยนะครับก็จะทำให้ไม้เดินทางมาจากด้านในได้มากขึ้นตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่มีอาการ internal ด้วยนะครับก็จะมีอาการไม้ cross ด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นในตำแหน่งเดียวเนี่ยถ้าเราดึงศอกให้มาอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นไม้ก็จะเดินทางอยู่ด้านหลังอาการ cross ก็จะหายไปด้วยนะครับฉะนั้นลองดูนะครับ เรา backswing ขึ้นมานะครับตั้งศอกขวา ให้เป็นในลักษณะที่ท่อนแขนไปด้านหลัง และรักษาท่อนแขนเนี่ยครับพร้อมกับหน้าอก ไม้จะเดินทางเข้าด้านใน มากขึ้นครับ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของข้อมือนะครับ ข้อมือด้านขวา ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราตีแล้วมีอาการค่อมนะครับ ก็คือมีการเขวี้ยงข้อมือมาด้านหน้า เห็นไหมครับว่า ลักษณะของการตีค่อมเนี่ยจะมีการขว้างทุกอย่างมาด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกนะครับ ท่อนแขนเรื่องสุดท้ายก็คือข้อมือนะฮะถ้าเกิดว่าหน้าอกเราอยู่ในมุมที่ดีนะครับ ท่อนแขนอยู่ในมุมที่ดีแล้ว แต่ข้อมือเนี่ยยังมีการ ขว้างหรือการปล่อยมาด้านหน้าอยู่ ก็จะทำให้ไม้เดินทางในลักษณะ out to in เช่นกันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะเข้าใจก็คือว่าผมต้องการจะรักษามุมข้อมือด้านขวานะครับ ให้มันพับอยู่ในลักษณะนี้ เราเคยได้ยินว่าแบกถาดใช่ไหมครับ จริงๆ ตรงเนี้ยมุมข้อมือขวาเนี่ยครับเราก็จะเรียกว่าเป็นมุมในลักษณะของ extension นะครับ ให้มุมข้อมือขวารักษาเอาไว้ในลักษณะนี้ ศอกตั้งหน้าอก ปิดอยู่นะครับ อย่าเพิ่งรีบหมุน อย่าเพิ่งรีบคว่ำเข้ามา หลังจากนั้น downswing ครับเริ่มจากสะโพก หน้าอกยังอยู่นะครับ ศอกยัง external อยู่ และข้อมือยังคงอยู่ในลักษณะของการแบกอยู่นะครับ ไม่รีบขว้างนะครับ รู้สึกถึงการ หักพับข้อมืองออยู่นะครับ เราจะสังเกตไหมครับว่าในลักษณะนี้ไม้จะเดินทางอยู่ด้านหลังตลอดเวลาเลยนะฮะ ในช่วงที่แก้เนี่ยแหละผมอยากจะให้รู้สึกว่าทำเวอร์ไว้ จับ feel เวอร์ไว้ครับ แล้วพยายามฝืนความรู้สึกของเรานะครับ ผมเชื่อว่าอาการค่อมเนี่ยน่าจะดีขึ้น แบบฝึกข้อมือครับ ผมก็จะเอา stick มา 1 อันนะครับ มาขัดไว้ที่รักแร้ขวา ขัดกับข้อมือ ท่อนแขนในลักษณะนี้นะฮะ เวลาที่เรา backswing ขึ้นมาเราจะหมุนตัวขึ้นใช่ไหมฮะ ช่วงลงเนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่าไอ้ข้อมือเนี่ยจะต้องงัดกับตัวไม้อยู่ นะครับ ให้ไม้เนี่ย มันขัดอยู่กับข้อมือเห็นไหมครับ ไม่มีการปล่อย แล้วก็หมุนตัวผ่านไป เห็นไหมครับ เราจะรู้สึกว่าข้อมือยังรักษา มุมนี้อยู่นะฮะ มุมที่พับเอาไว้ มุมแบกเอาไว้นะครับ แล้วหมุนตัว หลังจากนั้นนะครับ เรามาจับความรู้สึกกับไม้กอล์ฟ ให้เรารู้สึกว่า มุมไม้กอล์ฟ มุมข้อมือนะครับ มีการ พับอยู่ตลอดเวลา นะครับ หลังจากนั้นทำตามขั้นตอน 3 step ครับ หน้าอกอยู่ศอกตั้งนะครับ ข้อมือพับ แล้วหมุนไป หวังว่าพี่ๆนักกอล์ฟจะได้ความรู้กันนะครับ แล้วก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับไปลองฝึกฝนที่ตัวเองนะครับ อาจจะไม่ต้องทำแรง ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำให้ทำจากสวิงที่สั้นๆก่อนนะครับ อาจจะอยู่ประมาณสัก 8 นาฬิกาหรือ 9 นาฬิกานะครับ แต่ผมต้องการให้เราจับโฟกัสของร่างกายในการ movement ในการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ดีนะครับ ว่าหน้าอกอยู่นะครับ ศอกตั้งข้อมือพับ ฝากไปฝึกซ้อมกันดูครับ สวัสดีครับ